สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวพามาชมแปลงกล้วยด่างนะฮะ เดี๋ยวจะมาดู เขียวอินโดด่าง 2 ต้นนะฮะ ตอนนี้มีอยู่ 2 แม่ โอเคนะครับ ไปนะครับ ตัวนี้เป็นแม่ที่2นะฮะ ที่ได้ขยายออกมาจาก หลุดมาจากแม่แดง แล้วออกมาเขียวด่างตั้งแต่เด็กๆ สวยงามนะครับ ใบใหม่ โหดมาก ดูหลังใบฮะ ต้นนี้ลงดินไป วันแม่นะฮะ 12 สิงหา ให้หน่อมา 6-7 หน่อแล้ว แต่ว่า ลูกมายังไม่เสถียร คือได้ ด่างอยู่ 3 ต้น ต้นแรกก็น่าจะ drop ไปแล้ว ออกมาตั้งแต่ <coughs> อยู่ในเข่งฮะ น่าจะ drop ไปแล้ว ต้นนี้นะฮะ ต้นสอง ต้นนี้ ออกมาใบแรกๆด่างฮะ เห็นไหมฮะ 2 ใบ ใบ3ใบ4เขียวปี แต่มีด่างอยู่ต้นเดียวที่เจ็บๆนี่ฮะด่างทุกใบฮะ ด่างทุกใบด่างทั้งใบ สวยงามครับ rare item นะครับ ใครยังไม่มีก็สะสมไว้นะครับ เขียวด่างฮะ เดี๋ยวไปดูต้นแม่ต้นที่1นะฮะ ต้นนี้ซื้อมา แต่ว่า ตอนเด็กๆเขา ออกฮาร์ป แดงครึ่งเขียวครึ่งนึง ไอ้เขียวนี่ติดเขียวด่างมาครับ เทพนมนะครับ ใบต่อมาเขาก็เปลี่ยนเป็นเขียวด่างหมดเลย นี่แปลง แดงอินโดนะครับ นี่ครับแม่เขียวด่าง ต้นแรก สวยครับออกเหลือง ทองเขียวมิ้น ให้ลูกเสถียรครับ 50% ได้ครับทั้งแดงทั้ง ด่างเขียว ตอนนี้มี2หน่อนะฮะ เขียวด่าง ตอนนี้ก็ด่างทั้งใบนี่สวยมากฮะ ตอนนี้มาละ ยังไม่เห็นนะ ด่างไหม หรือจะหลุดเขียวมาก็ไม่แน่ใจขอดูใบแป๊บหนึ่ง แต่ใบแรกนี่เขาด่างนะ ต้องดูให้มันใหญ่กว่านี้กัน มี2ต้น2แม่นะฮะ เขียวด่างสวยงามเลยครับ นอกนั้นก็จะเป็น แดงอินโดเขียวอินโด เช้าขุดไป1หน่อนะฮะ แม่นี้ M10 แม่นี้ M9 แล้วก็แม่โน้นๆอีกโอเคนะครับ